ค่ะ ตอนนี้นะคะมะม่วงก็อยู่ที่แพโฟมเรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะมะม่วงนะคะอยู่ที่
ครับผม
สิบเจ็ด กิโลต่อตะกร้านะคะ เห็นไหมคะ แล้วน้ำหนักเราสามคนนะคะอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ นะคะ เห็นไหมคะว่า EPS Foam ของเราค่ะ รับน้ำหนักได้ถึง สี่ร้อยถึงหกร้อย กิโลนะคะ โมเน้นนะคะ หกร้อย กิโลนี่ปริ่มน้ำแล้วนะคะ
ปริ่มน้ำครับ
ใช่ค่ะ ตัวนี้นะคะหน้ากว้างนี้อะไรคะพี่โอ
หน้ากว้างจะอยู่ที่หนึ่งเมตรยี่สิบนะครับผม ความยาวอยู่ที่สามเมตร ความหนาอยู่ที่แปดนิ้วครับผม
ค่ะราคา
ตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับผม
ค่ะ
จนถึงช่วง ต้นเดือนกุมภา แล้วเดี๋ยวกุมภาเนี่ยเราจะมาติดตามโปรโมชั่นใหม่ๆนะครับผมได้อีกทีหนึ่งที่หน้าเพจ
ค่ะ
Facebook นะครับ
ค่ะ
หรือจะเป็น ดับเบิลยู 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 ดอท อินซูโฟม นะ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ครับผม
ค่ะ อย่างที่ทุกคนทราบกันนะคะว่า EPS Foam ของเรานะคะ มาช่วยตอบโจทย์ของชาวสวนกันนะคะว่าลดค่าใช้จ่ายในการซื้อตัวเรือสแตนเลสราคาค่อนข้างจะสูง
ครับ
สี่ถึงห้าพัน บาทนะคะ แต่ EPS Foam ของเรานะคะ อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ แล้วโมได้ยินเสียงจากชาวชาวสวนแจ้งมาว่ารับน้ำหนักอะค่ะ ได้เกินครึ่งของตัว
เรือสแตนเลสนะครับ เรือสแตนเลสเองเนี่ยสามารถรับน้ำหนักได้อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ กิโลนะครับผม ส่วนแพโฟมของเราเนี่ยจะรับได้อยู่ที่ ห้าร้อยถึงหกร้อย กิโลนะครับ ในสภาพของ เนื้อโฟมเนี่ยปริ่มน้ำเลยนะครับ แล้วก็ในการใช้เนี่ยครับ ชาวสวนเนี่ยเขาติงมานิดนึงในเรื่องของเรือสแตนเลสจะต้องทำการวิทน้ำออก แต่เรือโฟมแพของเราเนี่ยไม่จำเป็นต้องวิทน้ำออกนะครับผม
ใช่ค่ะ ยังไงอยู่ที่ทางชาวสวนเลือกใช้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแพแบบสแตนเลสเองเอยก็ดีตัวแพโฟมของเราเองก็ดีนะคะ
ใช่
อยู่ที่ชาวสวนสามารถเลือกใช้สอยได้เลยนะคะ
ครับ ใช่ครับ
ของทุกอย่างนะคะจะมีข้อดีและข้อเสียของเราปะปนกันไปนะคะ แต่อย่างที่บอกของเรานะคะ มาช่วยชาวสวนลดประหยัดเงินในกระเป๋า